สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
จ้า
มาจ้ะหลังจากที่ว่าพากันกินส้มตำกินอะไรอิ่มเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ นี่จ้ะพอดีน้องหนิงเขาทำ น้ำยาขนมจีน เอาไว้นะจ๊ะแล้วก็เหลือน้ำยาไปให้พี่โยกับน้องแนนน้องแก้ม เจ้าน้องแก้มแต่ว่าอิ่มส้มตำแล้วก็เลยไม่หิวนี่เป็นน้ำยาปลาทูเด้อจ้ะนี่ เหลือไปให้อยู่ แล้วก็เหลือขนมจีนไปถ้วยนึงนะจ๊ะแต่ว่ากินสองคนกับน้องแนนก็ได้จะไม่เยอะไม่อะไรมากมายนะจ๊ะนี่ มาเด้อจ้ะนี่มากิน ขนมจีนน้ำยาปลาทูอีกรอบนึงนะจ๊ะนี่จากหลังจากที่กินส้มตำไปแล้ว นึกหิวอีกจ้ะนี่ มาจ้าพอดีส้มตำก็ไม่ค่อยอยู่ท้องเท่าไหร่นะจ๊ะ น้ำยาน้ำตาแซ่บจ้ะนัวดี อันนี้ทำตอนที่ว่าน้องนิ้งก่อนไปทำงานจากโยก็เลยไม่ได้ถ่ายสูตรการทำแต่ก็ทำคล้ายๆกันเนี่ยแหละจ้ะทำกินบ่อย มาจ้ะมากิน ขนมจีนน้ำยาปลาทูด้วยกันเลยจ้ะมาจ้านี่ ไม่รอดเถอะเนาะวันนี้
อ้าว
โยรอดเลยจ้ะ สวัสดีจ้ามาจ้ามากิน น้ำยาขนมจีนกับพี่โยด้วยจ้ะ โยก็ จ้ะ มัน จักเป็นหัวหรือ มาคดมาในนี่นะจ๊ะในถ้วยมันก็เลยดูนั่นๆ ผักก็ไม่มีอะไรไม่ได้ไปตลาดนัดอะไรวันมีตลาดนัดในหมู่บ้านก็เลยไม่ได้ไปซื้อผักเลย โอ้พี่โยต้องแบบซับเจนก่อนเดี๋ยวจะแล้วค่อยใส่น้ำยาเพราะว่า เวลาไปซับตอนในจานจะได้ไม่น้ำยากระเด็นนะจ๊ะพี่โยจะชอบเป็นคนที่ว่า ซับเจนก่อน น้ำยาขนมจีนนัวๆอันนี้น้องนิ้งทำไว้ด้วยจ้ะนี่ อ่า อันนี้มีแต่ของอร่อยจ้ะ แต่ว่าส้มตำนั่นพี่โยหิวจริงๆนะจ๊ะ หิวหลายหิวหลายวันละบนก็ต้องแน่นไปหลายวันแหละว่าจะหาละกอมา ว่าจะเก็บมาจากโรงพยาบาลเลยจ้ะแต่ว่าวันนี้ก็ลืมเลยมาเอาของบ้านนานะจ๊ะนี่
ก็บ้านกำลังเป็นลูกน้อยๆอยู่เลย
อร่อยด้วยจ้ะ แต่แซ่บ อืม แต่ว่าถ้วยขนมจีนกับแค่นี้จักเท่าไรยี่สิบไหมนี่
ห้า ครึ่งโล
มันจะมีถ้วยใหญ่ใช่ไหม
เอ้ยครึ่งโล
โลนึงสามสิบ
สามสิบ แต่ตัวใหญ่สามสิบบาท
มีเศษถั่วงอกเหลือนิดหน่อยนะจ๊ะนี่ แล้ววันนี้มีตลาดไหนก็ลืมไปซื้อผักแล้ว อืม อร่อยจัง จากฝีมือใครทำนี่แม่ ฝีมือน้องนิ้งเด้อจ้ะนี่ แม่ดีห่วงไปลำวงเลย พอดีเขามีพระมาบวชนาคก็ วัดบ้านพี่โยน่ะ ใช่ไหมกัน หานาคประจัน น่าจะบวชเข้าพรรษาเลยเลยจ้ะ
เหลืออีกหนักนึง
ตอนนี้ก็เทินมานั่งกินส้มตำตัวนี้ก็เลยถือโอกาสมานั่งกินขนมจีนตัวนี้ไปพร้อมเลยเด้อจ้ะ
ตำตัวหมูเพชรมันน้ำยาน้ำจิ้ม น้ำยาน้ำจิ้มกับเพชรเนี่ย
เดี๋ยวไปเก็บใบโหระพามากินนะ น้องแน่นี่ก็เป็นช่วงๆนะจ๊ะ ช่วงไหนอยากคุยเออคุย ช่วงไหนอยากเงียบก็เงียบไปเลย เอตีก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเดี๋ยวน้องแนนเงียบแท้อะไรอย่างงี้เนี่ยสไตล์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ
โอ้จับไอ้นี่
น้องแก้ม เอาไอ้ขนมจีนมาอีกด้วยลูก
โอ้ ไม่ไปจัง เดี๋ยวขนมจีนให้หนูกินเปล่าๆอยู่นะ
อืม
เนี่ย
จอยนี่ก็หลายด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวขนมจีนด้วยให้หนูแม่แยกขนมจีน
หนูไม่กินเนี่ย
ให้หนูกินเปล่าๆหน่อยได้ไหมน้องกิน เอาสักสาม
เดี๋ยวชามาใส่ละ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
ไหนอิ่มทำไมจะเอาอะไรอีกสาม
จ้ะเอาแค่สามหัว
มันมีสามกันไหนเนี่ยภาษาเขาจับเป็นถ้วยเขาทำแบบนี้อ่ะ อืม
ขอดูหน่อย
กินขนมจีนก็ตัวงอกเปล่า
นะ ใช่นี่คือมันเนี่ย ได้อ่ะค่ะ
ๆอืม อันนี้มีแต่ของอร่อยของชอบเลยนะจ๊ะ ส้มตำกับขนมจีนแต่ว่าพี่โยจะกินไม่เป็นนะจ๊ะที่ว่าเอา เส้นมากินก็ส้มตำแล้วก็ ไปกินแบบว่าตำเป็นตำซั่วอะไรเนี่ยพี่โยก็ไปค่อยชอบเท่าไหร่น่าจะชอบกินแบบว่า แยกใครแยกมันไปเลยขนมจีนกับขนมจีนแล้วก็ส้มตำก็ส้มตำนะจ๊ะ อืม หัว
ไม่ได้ไปหา ไปกัน เที่ยงละไปกันบ่ายละ เอา ถึงได้วันนี้ดอกมาว่านไม่ได้ดอก มาว่านก็ได้นิดเดียวเลย
ใช่จ้ะ
บ้าน บ้านน้องชิตุน ก็โทรตามบ้านดอนมาหามัด โอ้ยต้องโหไม่เลยเนี่ยยังมีเลยนะ
เจ้าของปลาเลยไม่รู้เรื่องครับ
อืมแต่มันก็ต้อง
มาพึ่งก็ไม่เข้าเนี่ย
ไปอยู่จะจักได้นะเพราะว่า แต่มันงอกในป่าลูกนะ ตรงนี้
ต้องหมุนเร็วเลย
ป่าลูกโคตร
อืม อิ่มบะบาบเลยจ้ะเนี่ย ว้ายเผ็ดสองอย่างเลยจ้ะ ยากับเผ็ดขนมจีนกับเผ็ด แต่ต้มตำกับเผ็ด เดี๋ยวเผ็ดกับเผ็ดมารวมกันเลย นั่นเลย เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้แล้วนะจ๊ะก็พามานั่งกินขนมจีนต่อ น้ำยาปลาทูนะจ๊ะนี่แซ่บๆโยไม่ได้ถ่ายทำสูตรการทำให้ดูนะจ๊ะเพราะว่าน้องหนิงเป็นคนทำไปตั้งแต่ตอน เดี๋ยวน้องหนิงเข้ากะกลางคืนนะจ๊ะทำงานสี่โมงเย็นก็เลยทำไปตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสาม โยเลยมาถ่ายทำให้ไม่ทันนะจ๊ะ โยต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
จ้า